สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้อยู่กับน้อยนะครับ วันนี้ก็จะมากินช็อกโกแลต บอมครับ นี่เป็นรูปร่างแบบนี้เลย แล้วพร้อมกับนมร้อนนะครับ ร้อนมาก ก็คือ เดี๋ยวจะอธิบายตอนแกะเสร็จครับ นี่ วิด้านในห่ออย่างดีเลยอะครับ เนี่ยดู สมกับ 69 บาทนี่ อันนี้ชั้นหนึ่ง แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ครับ นี่มาลองดูกันนะครับ ที่ห่อทองอยู่มันจะเป็นยังไง โอ้69 บาทครับ นี่ ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร อย่ากินเล่นนะครับ วิธีทำที่ถูกต้องก็คือใส่นมร้อนนี่ ใส่แล้วทุกคนดูครับ มันจะละลาย เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆครับ ไม่นานเท่า AFK หรอกใน Blox Fruits แป๊บหนึ่งครับ ได้แล้ว ถึงเวลากดครับ นี่ช็อกโกแลตมันก็จะละลายอะครับ ก็ร้อนอยู่นะ นี่ไงครับ พยายามตักนมร้อนนี่ใส่ด้วยนะครับ ให้มันละลายเร็วๆครับ ช็อกโกแลตของคิทแคทเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ ตัดก่อน นี่ ด้านในมันก็จะเป็นมัชเมลโล่ ใช่ไหม อ๋อ มัชเมลโล่ เนี่ยครับ ด้านในมันก็จะเป็นมัชเมลโล่ คนๆด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูตามภาพนี้เลยนะครับ อย่างแรกคุณต้องชงนมให้ร้อนๆก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่อันนี้ไม่ใช่กินเปล่าๆนะครับ มาครับ มีเสียงด้วยอะครับ ชิมครับ ช้อนยังร้อนนะครับ อร่อยครับ ใส่กับนม อุ่นนี่น่าจะอร่อยครับ เนี่ยมีมัชเมลโล่ไว้กินเล่นด้วยครับ มัชเมลโล่ละลาย ถือว่าอร่อยครับ ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ ยอดวิวยอดคนกดติดตามน้อยมากเลยครับ บ๊ายบายครับ